สวัสดีครับ พามาดูระบบน้ำครับ เป็นน้ำบาดาล เจาะลึก ประมาณ หกสิบ เมตรครับ ก็ ถือว่าน้ำแรงพอสมควรนะครับ ไหลทั้งวันครับ พลังงานแสงอาทิตย์ โซลาร์เซลล์ครับ ห่างจากบ่อก็ประมาณ ประมาณ สิบ เมตรได้ครับ บ่ออยู่ตรงนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นร้าน นั่งร้านขึ้นไปนะครับ ถังพันลิตร เมื่อก่อนใช้ถัง สองพัน ลิตรครับ แต่ถังระเบิดเลยต้องเปลี่ยนใหม่ครับ สวนผสมครับ มีอะไรก็ปลูกไปครับ ไม่ได้เน้น อะไรได้กินมั่ง ไม่ได้กินมั่งก็มีครับ ขอบคุณที่รับชมครับ